สวัสดีค่ะ พี่แต่เองนะ ไม่ได้เจอกันนานมากนะ อ่า อันนี้เป็นคลิปที่เพื่อนๆ request กันมาว่า ขอช่วยแนะนำวิธีการเปลี่ยนกระถางกุหลาบให้หน่อย จากที่ดูในเฟซส่วนตัวแล้วพี่แต่มีวิธีการดูแลยังไงนะคะ ไปดูกันเลยว่ามีวิธีการเตรียมของยังไง ต้องจัดการกระถางยังไงบ้างนะคะ พี่แต่มีวิธีการแนะนำในคลิปตามนี้เลยค่ะ นี่จะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ ก็คือประเภทของวัสดุสำเร็จรูปนะคะ ในคลิปพี่แต่อัดเสียงสดนะจ๊ะ อาจจะมีเสียงแทรกเสียงธรรมชาติอะไรบ้าง ถ้ายังไงก็ผิดถูกยังไงก็ขออภัยล่วงหน้านะจ๊ะ ไปกันเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อาทิตย์นี้เดี๋ยวพี่แต่จะมาแนะนำอุปกรณ์ก่อนเนาะ อุปกรณ์ที่จะใช้จะมีกระบะ ใส่อุปกรณ์นี่แหละ <laughs> ถุงมือนะ ถุงมือเป็นยางนะคะ วันนี้เราจะจับแบบจะมีน้ำด้วยเนาะ ถุงมือกรรไกรอเนกประสงค์นะคะ ไว้ตัดจุกจิกจุกจิกแล้วเนาะ กรรไกรตัดแต่งกิ่งนะคะ ที่เราตัดแต่งกิ่งประจำเนาะ แอลกอฮอล์สำหรับล้างกรรไกรเนาะ ตัดแต่งเปลี่ยนต้นเมื่อไหร่ ฉีดแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ ตัวนี้ไว้สำหรับยืดต้นนะคะ แล้วก็คัตเตอร์เนาะ อ่า โอเค กระบะสำหรับใส่ดินที่เป็นดินเก่านะคะ ไม่แนะนำให้เอาดินเก่ามาผสมอีกครั้งนะ เอาดินเก่าแยกออกไปก่อน แล้วเอาไปตากแดดสักอาทิตย์หนึ่งถึงค่อยกลับเอามาใช้ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนดินใหม่เลยเนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าในดินเก่ามันจะมีพวกไข่หนอนแมลงอะไรหรือเปล่าเนาะ ที่มันเป็นศัตรูพืช อ่า แล้วก็กระบะ อันนี้เป็นกระบะดินใหม่นะคะ เนาะ ต้นที่เราต้องการจะเปลี่ยน วันนี้พี่แต่จะเปลี่ยนโกโก้โลโก้ก่อนเนาะ แล้วก็อันนี้น้ำที่เราจะมาใช้รดวัสดุปลูกนะคะ ให้ชุ่มเลยเนาะ โอเค อุปกรณ์พร้อมแล้ว ทีนี้เราก็จะไปปลูกกันเลย อ่ะ ทีนี้มาดูวัสดุนะคะ วันนี้พี่แต่ใช้วัสดุที่มันเป็นวัสดุสำเร็จรูปเนาะ อันนี้แล้วแต่เลือกใช้ แต่อันนี้เป็น เป็นทางเลือกที่หนึ่ง เดี๋ยวจะทำให้ดูทางวัสดุที่มันเป็นวัสดุทางเลือกที่เป็นสำเร็จมาแล้วที่เราซื้อเนาะ ถ้าเราไม่มีเวลาก็เอาเป็นวัสดุแบบนี้ก็ได้ เขาเตรียมมาให้พร้อมแล้วเนาะ ความเป็นกรดเป็นด่างในนี้จะค่อนข้าง เพอร์เฟกต์แล้วแหละ คิดว่าเนาะ ทีนี้ตอนเราซื้อมาครั้งแรกอะ มันจะแห้ง เดี๋ยวตอนเราจะไปปลูกอะ เราต้องทำให้มันชื้นนิดนึง อ่ะ ทีนี้เราก็จะรดน้ำ ค่อยๆรดนะคะ ค่อยๆรด แล้วค่อยเช็คความชื้นเนาะ มือเนี่ยแหละค่ะ เช็คความชื้น นี่คือสาเหตุว่าทำไมเราต้องใส่ถุงมือ <laughs> เออ รู้สึกว่ายังแห้งก็เติมไปเรื่อยๆค่ะ เติมเติมเติม คลุกเหมือนกับว่าปาหนึ่งเรานวดแป้งนะคะ เหมือนเรานวดแป้งอย่างนี้ ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ ไม่ชื้น อีก ถามว่า เท่าไหร่ชื้นแค่ไหนถึงจะพอ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราเช็คได้ยังไงเนาะ เราจะเช็คได้ยังไง อ่ะ พอเรารู้สึกว่าเออมันน่าจะชื้นแล้วล่ะมั้ง เอาขึ้นมา บีบ บีบประมาณนึง จะต้องไม่มีน้ำไหลออก เห็นไหมคะ ไม่มีน้ำไหลออก คลาย ก็ไม่แตก เกาะตัวกัน นี่คือความชื้นที่เหมาะสมเนาะ ที่กำลังพอดี อ่า เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนกระถางเนี่ย ดินมันจะต้องคงเหลือความชื้นไว้บ้าง แต่ไม่ชื้นจนเกินไป นี่คือความชื้นที่คิดว่าน่าจะกำลังพอดีไม่ชื้นเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวมันจะพบค่ำแล้ว มันก็ไม่ควรจะชื้นจนเกินไปเนาะ เดี๋ยวจะทำให้เขา ไปเกิดเชื้อราอะไรยังไงอีก แต่ว่าในวัสดุปลูกที่มันเป็นสำเร็จส่วนใหญ่เขาจะใส่เชื้อราพวก ไตโคเดอร์มาอะไรอย่างเงี้ยมาประมาณนึงแหละ มันจะช่วยกันเชื้อรา แต่ว่าเราก็ช่วยน้องอีกนิดนึงแล้วกันเนาะ อ่ะโอเค อันนี้ชื้นได้ที่แล้ว ทีนี้เราจะ เอาวัสดุมา ใส่ เดี๋ยวลืมให้ดูนะ ที่ก้นกระถาง ตรงนี้เนาะ รองนิดนึงนะคะ เนาะ หาวัสดุอาจจะเป็นเศษใบไม้ก็ได้ แต่แต่ใช้ตาข่าย แบบนี้ นะคะ ให้เขาแบบระบายอากาศได้ด้วยเนาะ ใส่วัสดุไปนิดนึง ใส่ไปประมาณหนึ่งในสี่ก่อนนะคะ หนึ่งในสี่ก่อน แล้วค่อยเช็คดูว่า ความต่ำความสูงของ ทรงต้นน่ะได้หรือยังเนาะ วิธีการกด กด กดด้านข้าง กดด้านข้าง แต่จะตรงกลางจะไม่กด กดด้านข้าง รอบๆกระถาง ให้แน่นนะคะ ขอบกระถาง ขอบตรงเนี้ย ขอบเนี่ยเนาะ ขอบกระถางกดให้แน่น อ่า แต่ก็ไม่ใช่ว่าแบบแน่นแป๊กนี่นะ แน่นประมาณหนึ่ง เสร็จ เอาน้องมาค่ะ เอาน้องวางอย่างนี้เลย ต้นนี้ ให้ดูก่อน ให้โกโก้โลโก้เนาะ ดอกสีน้ำตาล อ่า อันนี้เราจะเห็นต้น เขาจะมีกิ่งที่ร้านเขาเสียบมาด้วย ยังไม่ต้องเอาออกนะคะ เอาดามเขาไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ต้นนี้ เห็นไหมคะว่าเขาไม่มีสกอตเทป ไม่มีอะไรพันแล้วก็ไม่เป็นไรโอเคจุ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามีสกอตเทปพวกที่เขาพันตามาให้แกะเขาออกด้วยนะคะ เขาจะได้เจริญเติบโตแทงพวกกิ่งกระโดงได้ดีเนาะ อ่ะโอเค ทีนี้ก็ตัดค่ะ ตัดถุงเลย ตัดถุงแบบนี้ กำด้านล่างนี้นะคะ เราจะเห็นว่าแบบ เห็นไหม โอ้ยน้องไปเกี่ยวกัน เนี่ยค่ะ เป็นตะไคร่ ถ้าเป็นรากที่เป็นสีขาวๆ อย่าไปยุ่งกับเขามากนะ เดี๋ยวรากเขาจะกระเทือน แต่ถ้าเป็นรากสีดำๆ ก็คือรากที่ตายแล้วอาจจะดึงออกได้นะคะ อันนี้เอาออก ใส่ถุงขยะไปเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมว่ามันจะมีดิน ดินข้างหน้า ที่ได้บอกว่าดินบริเวณนี้ ขยับกล้องนิดนึง อ่ะ อ่ะ ดินบริเวณหน้ากระถางเก่าอะค่ะ ให้เอาออกเนาะ ให้เอาออก ค่อยๆเขี่ยออกเนาะ อ่ะ เพราะว่าบางที แต่ว่าไม่ต้องไปขุดลึกนะคะ อย่าไป อย่าไปฝืนมากเนาะ ค่อยๆเขี่ยออก เพราะเราไม่รู้ว่าบางทีมันจะมีแบบพวกไข่แมลง พวกอะไรอย่างเงี้ย หนอนเนี่ย แบบอยู่บนข้างบนดินหรือเปล่า มันจะทำให้แบบ เป็นอะไรดีอะ ศัตรูพืช เป็นแบบกับต้นไม้เราเนาะ เอาออกประมาณนึง อ่า เราจะเริ่มเห็นราก สีขาวๆ ก็อย่าไปสะกิดโดนเขามาก แต่ว่าถ้ามันโดนไปแล้วนิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสเนาะ อ่ะ อืม อ่ะ เราจะเห็นเลยว่าข้างล่างเห็นไหม มันจะมีความแบบจะแยกชั้น ถ้าเอาออกได้ก็ได้ แต่ถ้ามันรู้สึกว่าโอ้ยมันเกาะๆแน่นๆไม่กล้าดึงออกก็ไม่ต้องออกก็ได้ อันนี้ ยังพอได้นะ แต่ก็จะเอาออกนิดนึง นี่แสดงว่า เขาอยู่มานานแล้วแหละ เนาะ เนี่ยแค่นี้ก็ได้ นะ แต่บางบางคนเขาก็จะเอาออกเยอะกว่านี้นะ แล้วแต่ แต่แบบว่า เราก็ จะไม่ฝืนน้องมากนะ น้องไปกอดกันกับต้นนู้นอีกแล้ว โอเค ทีนี้จะ วางน้องแหละ ฮึบ ดูดิ อ่ะพอดีเลย ให้เขาเหลือ สักหน่อย แต่นี่ก็ออกจะ จะค่อนข้างแบบเกือบเต็มเนาะ ก็ให้มันเหลือสักเนี่ยค่ะข้อหนึ่งเพื่อให้เขารับเก็บน้ำนิดนึง เนาะ นี่ก็จัดศูนย์กลางเขานิดนึงค่ะ จัดศูนย์กลาง ดูว่าต้นเขาเบี้ยวไหม ถ้าต้นเขาเบี้ยว เราก็เอียงเขานิดนึงนะเพื่อให้ตอนอยู่กับเราอ่ะ เขาจะได้ตรงเนาะ อันนี้ต้นเขาเบี้ยว พี่แต่ก็จะเอียงขึ้นนิดนึง ก็ดูเอาตามที่เราแบบโอเคอ่ะ เออ อันนี้คือนิดนึง อ่ะ เราก็เอาวัสดุใหม่อะค่ะ ใส่เข้าไปรอบๆก่อน ใส่ไปด้านที่มันจะต้องแบบว่า ค้ำยันให้ต้นเขาแบบเอียงไปทางด้านที่เราต้องการเนาะ เหมือนเดิมค่ะ ล้วงข้างกระถางค่ะ <laughs> แล้วก็กด ประมาณนึง กดประมาณนึง อ่า ใส่ไปข้างๆเนาะ ข้างกระถาง เนี่ยค่ะ อันนี้ความจริงมันจะต้องเป็นกระถางประมาณ ใช้สิบสองน่าจะดีกว่านะคะ แต่พอดีกระถางพี่แต่หมดเนาะ พี่แต่จะให้ดูก่อนเฉยๆว่า อ่า วิธีการเปลี่ยนอ่ะ มันจะประมาณนี้เนาะ อันนี้จะแน่นไปนิดนึง แต่ว่าก็ ยืด ให้น้องได้เปลี่ยนที่ก่อนแล้วกัน พูนนิดนึงเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวตอนรดน้ำน้องจะยุบลงไปนะคะ เดี๋ยวน้องก็ยุบเอง ตรงกลางนี้ไม่ต้องไปกดเขาลงไปนะคะ ไม่กด เราจะกดแค่ข้าง ข้างนี้ นะคะ ข้างๆเฉยๆ แต่มันก็กดแค่ประมาณนึงนะ ไม่ได้ว่ามาก โอเค ค่ะก็ หมุนดูน้องนิดนึง ได้ทรงหรือยัง ถ้าได้แล้วก็ ตรงไหนที่แบบ พร่องไปแล้วก็เติม แต่นี้คิดว่าน่าจะโอเคละ โอเค ค่ะ ทีนี้เราจะมาดู ทรงต้น เราจะเคลียร์ทรงต้นนิดนึง กิ่งตรงไหนที่เป็นกิ่งที่เขาเรียกว่า อาจจะไม่ให้ดอกกับเราหรือว่าให้ดอกที่ไม่สมบูรณ์ก็คือกิ่งที่ไม่มีคุณภาพนะคะ เราจะตัดเขาออกเนาะ อย่างไงกิ่งยังไง อย่างเช่น อ่ะ ดูกิ่งนี้ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม กล้องโฟกัสไหม เนี่ย เห็นไหม คือ โตมา แต่ ยอดหายไปไหนไม่รู้ เออ มียอด มีแบบโผล่มานะ แต่ว่ายอดหายไป แห้งหายไป อย่างเงี้ย ตัดออกเลยนะคะ เนี่ย ลักษณะการตัด ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบเมื่อกี้ก็ ก็ตัดออกไปเฉยๆเลยเนาะ กิ่ง ยอดที่ ยอดที่ไม่มีคุณภาพแบบนี้ ตัด ตัดตรงๆออกไปเฉยๆเลยก็ได้เนาะ แต่การตัดติ การตัดแต่งอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัดอีกแบบหนึ่งก็คือ สมมติว่าเป็นดอกเป็นอะไรก็ตามอย่างเงี้ย ตัด เราเลือกตัด เลื่อนต่ำลงมาให้ถึง ใบ เขาเรียกว่าชุดใบสมบูรณ์ใช่ไหม มันจะมีห้าใบ ใบสมบูรณ์คือยังไง คือต้องมีห้าใบ มีหนึ่ง สอง สาม อันนี้คือ <laughs> โดนเกี่ยวหายไปแล้ว สี่ ห้า นะ จริงๆมันมีห้านะ พี่แต่ก็จะตัด ตัด บางคนเขาก็ไม่ซีเรียสนะ แต่พี่แต่คิดว่ามันโอเคอะ ก็คือตัดเฉียงทะแยง สี่สิบห้า องศาประมาณนี้ เออ อาจจะไม่ต้องไปวัดมาวัดนะ ไม่ต้องวัด <laughs> ก็คือตัดเฉียงลงมาหน่อยเนาะ ให้ ให้นึกถึงว่าประมาณว่าเวลาเรารดน้ำหรือว่ามีน้ำฝนตกค้างอะค่ะ น้ำจะไหลผ่านตรงนี้ลงไปเลย จะไม่มาตรงนี้ แต่ถ้ามันตัดเฉียงมาด้านนี้อ่ะ ให้นึกนะ น้ำอ่ะ มันจะมาค้างที่ตา เห็นไหมคะ น้องก็จะมียอดเล็กๆ ตรงนี้เขาเรียกว่าตา เนาะ พอมันมาค้างตรงนี้เยอะๆ มันจะทำให้ตาตรงเนี้ยมันเน่า แล้วมันน้องก็จะไม่งอกออกมา ตรงนี้แหละที่เขาจะงอกออกมาเป็นก้าน เป็นยอด เป็นยอดสิเนาะ เออ เป็นยอดแล้วก็พัฒนาไปเป็นดอกในที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องประคบประหงม อมเปาะอมปล่อยตรงนี้ให้ดีนะคะ พี่ดาจะเด็ดนี้ออกเลย ปิดนี้ออกเลยเนาะ ช่วยเขา เพื่อเวลาน้ำที่เรารดน้ำหรือว่ามีน้ำฝนน้ำค้างอะไรตกมาเงี้ย น้ำก็ไม่ขังไม่ค้างตรงนี้ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ตาเขาก็จะพัฒนาไปเป็นยอด แล้วก็กลายเป็นเป็นดอกในที่สุดนะคะ เนาะ ให้ตัดเฉียงแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะตัดแต่งรวมๆละเนาะ สังเกตนะว่าต้นที่พี่แต่เลือกมาจะไม่มีดอกเลย ก็คือเป็นชุดที่ดอกเนี่ยร่วงโรยไปแล้วเรียบร้อยเนาะคะ พี่แต่จะไม่เอาต้นที่แบบกำลังมีดอกอะไรอย่างเงี้ยมาเปลี่ยนกระถางนะ ถ้ามีดอกก็ปล่อยให้เขาออกดอกให้เสร็จก่อน แล้วเราก็ค่อยตัดแต่งกิ่งเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอามาตอนที่เขากำลังแตกยอดแตกดอกเนี้ย พี่แต่ว่าเขาเหมือนแบบคนเนาะ กำลังจะเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนอะไรเงี้ย น่าจะกุหลาบน่าจะเครียดนะคะ ใช้พลังงานสูง ต้นก็จะเครียดเนาะ เดี๋ยวก็จะแบบเกิดโรครุมเร้าอีกนะ โอเค อ่า แล้วก็มา ทีนี้เราก็จะตัดกัน ใส่ถุงมือทุกครั้งนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือทุกครั้งนะ เพราะอะไร เพราะว่าต้นที่มาจากสวนที่เขาปลูกอะค่ะ เขาก็ดูแลมาอย่างดีเนาะ อัดฉีดเต็มที่อะ <laughs> กุหลาบอะเขาโรคเยอะ เพราะฉะนั้นโรค ความที่โรคเยอะ เขาก็จะต้องมีการฉีดพ่นพวกเคมีพวกอะไรเงี้ย พวกยาเคมีอะไรเงี้ย มันจะไปค้างที่ปลายหนาม ปลายยอดอะไรเงี้ย ถ้ามันแทงเข้าไปในมือเราเนี่ย มันจะทำให้นิ้วมือเรามันเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นไตป่ะ ความที่แบบร่างกายเรามันปกป้องร่างกายเราเนาะ มันก็จะเป็นไตเป็นตาอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังนะคะ พ่นแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะ นะ ทั้งก่อนและหลัง เนาะ อ่ะ เพราะว่าบางทีเราตัดจากต้นที่แล้วมาเราอาจจะลืมฉีกก็ได้ใครจะไปรู้อ่ะ นี้ พี่แต่จะตัดยอดเมื่อกี้ที่บอกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร ยอดบอดเนาะ ตัดออกเลย ตัดเสร็จไม่ต้องไปเก็บลงเป็นโคนปุ๋ยหมัก โคนต้นไม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัดเสร็จ อันนี้ กิ่งมันจะมีกิ่งที่ผิดทิศผิดทางนึกออกไหม กุหลาบอ่ะ มันจะเป็นทรงนี้ออกไปถูกไหม เป็นทรงนี้ออกไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันพุ่งเข้าหาข้างในต้น พุ่งเข้าหาข้างในต้น ตัดออกค่ะ เรียกว่าผิดที่ผิดทาง ผิดที่ผิดทางยังไงก็ไม่โต เอ๊ะ เป็นอะไร <laughs> อ่า โอเค เนาะ มีอันไหนไหมที่เป็นบอดบอด อ่า นี่ก็บอด ตัดเลย มันก็ยังมีกิ่งบอด ประมาณหนึ่งเนาะ ตัดเลยค่ะ ถ้าผิดที่ผิดทางก็ ตัดเลย อันนี้พี่ตาจะตัดเลยนะกิ่งนี้ เพราะว่า เขาเฉียงเขาต้นเห็นไหม กิ่งจริงๆเขาต้องออกมาทางนี้ แต่แม่คนนี้เข้าไปทางนี้ จ้ะ จัดการค่ะ ภายในต้นช่วงนี้ค่ะ ปล่อยให้โล่งๆเขาไว้ เนาะ ถ้ามีใบมีกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ ตัดออกค่ะ ปลิดออกเนาะ อันนี้มี อ่า มีใบเหลืองเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวพี่ตาเด็ดให้ดู ปึ๊บ เห็นไหม หนามเกี่ยว เห็นไหมคะ มีใบสีเหลืองเนี่ย ให้ ให้ระลึกไว้เลย ถ้ามันเป็นใบเหลือง ใบจุดแปลกๆ ใบที่ดีก็คือเป็นใบเขียวทั่วกันทั้งใบเนาะ เมื่อไหร่ที่มีจุดสีน้ำตาล จุดสีดำ ให้ระลึกไว้เลยว่ามันอาจจะเป็นโรคราน้ำค้างเป็นอะไรไม่รู้แหละ เราก็ไม่มีความรู้เรื่องนั้น ไว้ศึกษากันอีกทีเนาะ <laughs> ก็เนี่ย เป็นจุดสีน้ำตาลแล้วก็ข้างๆก็เป็นเลือนเลือนออก มันจะเขาเรียกว่าอะไร แย่งพื้นที่การหาอาหารของใบ มันทำให้ ใบไม่สามารถส่งอาหารไปที่ต้นได้เนาะ เพราะว่าใบเนี่ยเป็น แหล่งผลิตอาหารเลยใช่ไหมคะ ปิดออกค่ะ แล้วก็ทิ้งไปถุงดำนะ ทิ้งถุงดำเท่านั้น ไม่เก็บไว้นะจ๊ะ เนาะ อันนี้ก็ ปลิดออกเช่นกันค่ะ ตัดออก อันไหนที่ดูแบบ เปอร์เซ็นต์ไม่ได้ ออกค่ะ อืม ก็ดูไปรอบ มีอันไหนอีกไหมที่ ปิดออก คนนี้ก็ดูไม่รอด ปิดออก ตัดไปตัดมาเหลือได้กิ่งไม่ใช่นะ <laughs> มันจะมียอดบอดเนาะ อืม นะคะยอดบอดเขาเยอะ ตัดออกเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะคะว่าแบบเออตัดเยอะไปหรือเปล่า เขายังมีกิ่งเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยกิ่งกระโดง นี่น่าจะเป็นกิ่งกระโดงล่าสุดที่เขาเคยมีมาเนาะ นี่เหลือกิ่งใหญ่ๆกิ่งสมบูรณ์ ก็พอแล้ว เนี่ยเขากำลังจะแตกตาเดี๋ยวไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า อืม มือบัง น่าจะไม่เห็นแหละพี่แต่เห็นคนเดียว <laughs> อันนี้ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเนาะให้เขาช่วยหาอาหารแต่ตอนนี้ คิดว่า น่าจะพอแล้ว เนาะ ตัวนี้ ทีนี้ตัดแต่งเสร็จเรียบร้อย ให้เราหาจุดวางน้องเนาะ นี่นะคะเห็นไหมว่า มี กิ่งนี่นะเสียบลงไปให้แน่นๆก่อนเนาะเพราะเราเปลี่ยนดินใหม่เสียบ นี่นะคะ อันนี้เขาก็จะช่วยค้ำยันไว้ที่มาจากร้านเนาะ เราก็จะยึดน้อง ไว้ด้วยถ้าใครมีเชือกฟางมีอะไรให้ก็ได้นะ นี่พี่แต่มีอันนี้เนาะ แต่ก็จะใช้เป็นคนนี้ ช่วยยึดเขานิดนึงเผื่อเวลาแบบ มีลมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พยุงต้นเขาไว้ช่วงที่แบบ ยังไม่แข็งแรงนะคุณป้ายคุณป้ายอยู่ทางนี้ก่อน อ่ะ ยึดนิดนึง เวลาปลูกนะคะป้ายอันเก่าไม่ต้องเอาออกนะคะ เนี่ยป้ายที่แบบร้านเขาแบบ มัดมาอะไรเงี้ยว่ามันต้นอะไรเชื่อว่าคนซื้อกุหลาบไม่มีทางซื้อต้นเดียวอะ <laughs> เอาไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวจะได้ไม่ลืมเนาะว่ามันต้นอะไร พันธุ์อะไรเออ อย่างนี้ อ่ะ อ่าเรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อยทีนี้ หาจุด วางน้องวางยังไงวางตรงไหน แนะนำให้วางในที่ รำไรนะคะแดดรำไร หรือจะ ไม่มีแดดเลยก็ไม่เชิงเนาะรำไรค่ะออกไปทางร่ม ร่มรำไรเนาะ ในที่เย็นรำไรประมาณสัก สี่ถึงห้า วันหรืออาทิตย์หนึ่งไปเลยก็ได้จะไม่ง่ายอะอาทิตย์หนึ่งอะให้เขาพักฟื้นสักแป๊บหนึ่งรดน้ำทุกวัน รดน้ำทุกวันนะคะ เป็นไปได้ก็เช้าเย็นไปเลยเนาะ ให้ชุ่มๆ ชุ่มแบบไหน ชุ่มแบบที่ว่า รดเข้าไปน้ำไหลออกก้นกระถาง เขาเห็นไหลออกก้นกระถางแล้ว อ่ะโอเค จบ ชุ่มแล้วเนาะ ให้เขาแบบใช้สามารถใช้ชีวิตชุ่มชื้นอยู่ได้ทั้งวันเนาะ แค่นั้นเอง แล้วก็แนะนำว่าเวลาวางเนาะ ให้ในระหว่าง ไม่ว่าจะเจ็ดวันหรือว่าหลังเจ็ดวันไปแล้วอะค่ะ พื้นที่เขาอยู่ พื้นที่วางกระถาง แนะนำให้ถ้าวางบนดินก็ยัง ก็ไม่ร้อนเท่าบนอิฐเนาะ บนอิฐ ไม่ใช่อิฐ หมายถึงบนซีเมนต์เนาะ ถ้าบนซีเมนต์พี่แต่แนะนำให้ เดี๋ยวนะ จะเป็นอิฐก็ได้ แต่ของพี่แต่มี อันนี้ อันนี้ก็ไอเดียเก๋ดีนะ อันนี้พี่แต่ใช้ คือแบบไปเห็นบ้านของคุณแม่เพื่อนที่รู้จักเนาะ <laughs> ใช้เขาเรียกว่าอะไร ลิ้นเหรอ ลิ้นเตาอั้งโล่เนาะ วางซ้อนใต้กระถางอะค่ะ ให้น้ำเขาระบายได้ แล้วก็ให้เขาห่างจากพื้นของซีเมนต์มาสักหน่อย รากเขาจะได้ไม่โดน อ่า เขาเรียกว่าอะไร การคายตัวความร้อนจากซีเมนต์โดยตรงเนาะ รากเวลาเขาโดนความร้อนมากๆ รากเขาจะอ่อนแอ เดี๋ยวต้นก็จะไม่แข็งแรงอีก โรครุมเร้าอีก ไม่โอเคเนาะ กุหลาบต้องเย็น ต้องระบายน้ำ ต้อง ต้อง เอาใจใส่นิดนึงนะคะ ไป ทีนี้ก็เรียบร้อย เดี๋ยว ครั้งหน้าพี่แต่จะมาแนะนำวิธีที่เป็นผสมดินที่เป็นทำเองเนาะ ก็คือได้ดินง่ายๆนะคะ โอเค
ค่ะมีอีกนิดนึงพี่แต่อยากจะเสริมนะคะ ในระหว่างที่เจ็ดวันนะคะ ที่เรารอให้เขาพักฟื้นเนาะไม่ต้องไปเสริมบำรุงอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ รดน้ำอย่างเดียวนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังอะไร เว้นไว้ก่อนนะคะ มันมีน้ำตาลมันอาจจะทำให้เกิดเชื้อราได้เนาะ แล้วก็อาจจะมีอาการเกิดใบเหลืองได้บ้างนะคะ ใบร่วงเนาะ เพราะว่าน้องอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านวัสดุการปลูกนะคะ อาจจะมีการสะดุ้งรากกระทบกระเทือนบ้างจากการที่เราเปลี่ยนกระถางนะคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจเนาะ ร่วงแล้วเดี๋ยวน้องก็จะงอกใบออกมาใหม่ได้เองนะคะ นี่คืออาการปกตินะคะ ขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะ